หลายคนก็ถอดก็จะเห็นภาพแล้ว
เพิ่มอีก 8 บาท
เอ้า
แกนเหล็กใช่ไหมครับตัวนี้เป็นแกนเหล็กมัน
เพิ่มอีก8 บาท
ในแกนเหล็กก็จะมีขดลวดอยู่2ชุด
อันนี้ 28บาท
คอหักแล้ว
ชุดที่ยัดเข้าไปก่อนกด run ชุดที่ยัดเข้าไปทีหลังกดสตาร์ทโดยทั่วไปแล้วตัวพวกนี้
ฮะ
ต่อแล้วคอหักแล้ว
ครับก็จะมีทั้งหมด8 ขด
เอาก็เสร็จแล้วนี่มันไม่เป็นไรนี่
อย่างละ 4ขด นะครับ
ถูกไหม
แต่ละ4
รอแล้ว
ขดรอบเป็นไง
ฮะ นี่ก็
แบบนี้
แล้วซื้อมาทำไม
เอาซื้อมาใส่ตัวนี้เลย
ก็มันมีแล้วซื้อ อ๋อ
มันอยู่ยังไงนี่แกนเหล็ก
ห้าเนี่ย
ห้าไงของเดิมก็ 3.5
ของเดิม 3.5 นะครับพอดีเมื่อวาน 3.5 หาไม่ได้ก็เลยใส่3ไปดูก่อน ปรากฏว่า3ก็หมุนได้ ก็เลยวิ่งไปหาซื้อ 3.5 ที่บ้านผมมันไม่มีขาย ก็จะใส่ 3 ก็อยู่แล้วแต่ทีเขาจะไปซื้อก็เลยฝากซื้อ
เปลี่ยน
3.5 มาด้วย
แล้วเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนออกไหมครับ
ให้เขาเหมือนเดิมแหละไม่งั้นพอเราใส่3ไป คราวหน้ามันก็จะกลายเป็นอะไร
3
3ตลอดใช่ไหมใช่ป่ะจริงๆแล้ว ให้รู้ไว้ว่าเวลาที่จะ เปลี่ยนเรื่องอะไรต่างๆให้มันเป็นไง
สเปคเดิม
ให้เหมือนเดิมไว้
แรง
ให้เป็นค่าเหมือนเดิมไว้
เปลี่ยนดิอยากได้แรงกว่านี้